เขาก็พยายามที่จะให้มีกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดก ใช้ทั้งประเทศไทย แล้วแน่นอนครับไอ้กฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ย มันก็จะต้องเขียนไว้ว่า ยกเว้นในจังหวัด ที่ใช้กฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดก แล้วมันจะไม่ใช่แค่4จังหวัดครับมันก็คือทั่วประเทศครับ เพราะฉะนั้นคุณเป็นมุสลิมในประเทศไทย ถึงแม้ว่ามันไม่เคยมี กฎหมายนี้ในจังหวัดอื่นๆก็แล้วแต่แต่ถ้าเขาทำสำเร็จคุณก็ไม่สามารถจะได้สิทธิเท่าเทียมครับ เพราะเขาจะเอาหลักกฎหมายอิสลามเป็นใหญ่กว่าสิทธิมนุษยชนฮะ ยังไม่รวมถึงการละเมิดสิทธิผู้หญิงนะฮะ สิทธิในการหย่าผู้หญิงไม่มีสิทธิเป็นฝ่ายหย่านะครับมีแต่ผู้ชายสามารถหย่าได้หย่าต่อหน้าก็ได้ลับหลังก็ได้ไม่พอใจเมื่อไหร่หย่าได้ตลอด เซ็นหย่าได้ตลอดผู้หญิงต้องยอมให้ยอมหย่าตามด้วย นะครับหย่าได้ตลอดเวลา คุณเป็นแค่ตัวเลือกเท่านั้นเองผู้หญิงในกฎหมายอิสลามเขาเนี่ยฮะ แถมเขายังจัดเวรนอนให้ว่าคุณจะเป็นเมียคนที่เท่าไหร่ของเขาที่จะได้นอนกับเขาเนี่ยคนที่1คนที่2คนที่3คนที่4คุณอาจจะเป็นเมียวันจันทร์นอนกับเขาได้วันจันทร์หรือวันศุกร์ต่อไป มันจะมีกฎหมายเอากฎหมายมาเป็นเวรนอนให้คุณด้วยอ่ะคุณเป็นเพียงแค่ผู้สำเร็จความใคร่ให้เขาในวันไหนของเขาเท่านั้นเอง เพราะว่าเขาออกเป็นกฎหมายเนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นคู่มือแต่ถ้ากฎหมายมาแล้วใน4จังหวัดฮะ ทำมาแล้ว ถามว่าถ้าเกิดคุณไม่พอใจจับฉลากเอา ออกมาแบบนี้อีก เพราะนั้นครับสิทธิของผู้หญิงจะถูกละเมิดอย่างเต็มสูบเลย เวลามีการแบ่งมรดกผู้หญิงจะได้ครึ่งหนึ่งของผู้ชาย ยังไม่รวมว่าคุณจะต้องแต่งกายปิดอะไรต่างปิดหน้าปิดตาปิดทั้งหมดทั้งที่ตอนนี้แม้กระทั่งประเทศซาอุเองหรือหลายๆประเทศที่เป็นประเทศรัฐอิสลามแบบ 100% เนี่ยเขาก็เปิดแล้วนะฮะ ถ้า บางที่เราเห็นคลิปแล้วนะครับว่าไม่ต้องแต่งสั้นไม่ต้องปิด ขาเขอหมดแล้วนะครับบางที่ก็คือกระโปรงครับโป๊มาถึงตรงนี้ได้แล้วนะฮะ ขนาดประเทศรัฐอิสลามหลายที่เขาเริ่มทำนะฮะแต่ของประเทศไทยใน4จังหวัดยังเคร่งอยู่ เพราะอ้างหลักศาสนาอยู่ แต่ในขณะที่ประเทศรัฐอิสลามเอง แบบเต็มที่เนี่ยเขาไม่ได้เคร่งมากแล้วการแต่งกาย แม้กระทั่งเจ้าหญิงของเขา นะครับ และยังมีการละเมิดสิทธิเด็กอีก ไม่ว่า เด็กผู้ชาย นะครับ เพียงแค่ช่วยตัวเองได้หลั่งน้ำอสุจิได้ นะครับก็จับไปเป็นผู้ใหญ่แล้ว นะครับพ่อแม่อาจจะจับแต่งงานก็ได้ เด็กผู้หญิงถ้ามีประจำเดือนก็จับแต่งงานแต่ก่อนจะมีประจำเดือนก็ถูกจองไว้แล้วฮะ6 ขวบ7 ขวบถูกจองไว้แล้วมีประจำเดือนเมื่อไหร่ก็แต่งงานเลย นะครับไปเป็นเมีย